แย่แล้วไม่ทำการบ้านมาทำไงดี เย้การบ้านเสร็จแล้ว อุ๊ยไม่ไปทัดตก การบ้านหาย คุณครูขาแย่แล้วค่ะนายหอมขโมยการบ้านพ่อไปส่งครูเครือค่ะ
ว้ายจริงเหรอคะขโมยการบ้านเพื่อนไปเลยเหรอตายแล้วดีนี่หอมเธอโดนฉันวีนแน่ หยุดก่อนเลยหอม
ครูเปรม
เอามานี่เลยนะสมุดเล่มนี้มันไม่ใช่ของเธอนี่มันเป็นของเพื่อนเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ ถ้าเธอยังขี้เกียจและขี้โกงขนาดนี้นะฉันบอกไว้เลยเธอไม่มีวันเรียนสูงเกินกว่าเพื่อนหรอก นักเรียนคะวันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูเปรมนะคะ ฮะ ยายเลยหอม
ก็คุณครูบอกว่าหนูไม่มีวันเรียนสูงกว่าเพื่อนไงคะ และทีนี้สูงพอหรือยังคะ